ฉันชอบสีนะซะด้วยฉันก่อน อัี้้ยงไม่เขาใออาอาตอกสดสดหยาบสดๆสดๆให้สะใจไปเลยเพราะว่าน้ามันแตกมืดวันมืดคืนแล้วตอนนี้พวกเรากำลังจะยึดครองปากนี้เราจะทำให้ของน้ำบาสุจิตไปให้หมดจากโลกนี้เสียใจด้วยที่ไม่ได้เชิญได้นะน้ำบาสุจิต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  รู้เสมอว่าจะทำยังไงตอกสดสดเสียบสดสดอะไรค่ะทีดอกทอแม่มึงไงเป็นกะหรี่กูที่ดีก็รู้เสมอว่าจะทำยังไงตอกใช่แล้วขอบคุณนะมงมีทางเดียวที่จะสู้กับความเปรี้ยวได้ก็คือต้องเติมาสจแม่มันไงแม่มันเป็นกะหรี่เนี่ยกะหรี่สายตัวโยเดเพื่อนเอ๋ยคือดังเคยกันนันสั้ำซั่นกัน เย็นเย,ย,ย็นได้พัดพาเราเด็ดๆอยู่บ้านของแกลมอยู่ทงหน้าลอเลียกทางแคงหน้า